เจ้าแม่ก็มา
เจ้าแม่ตะเคียน สวัสดีครับเจ้าแม่ตะเคียนครับ
สวัสดีค่ะ อาจารย์หนุ่มอาจารย์โจ
สวัสดีจ้า
หลีกทางให้แม่น้ำจ้อยหน่อยนะคะพี่โจวันนี้จะขออนุญาตนะเปลี่ยนชื่อช่วง
เออ ครับ
รวยกันวันใหม่วันนี้
อ่ะดีจ้ะ
ของดีเพียบห้ามพลาดเลยค่ะ
ครับ
คุณผู้ชมคะบอกไว้ก่อนห้ามกระพริบตารู้ทันวันใหม่วันนี้มีแนวทางมาบอกเพียบไปหมดเลยละค่ะเริ่มต้นพาไปที่วัดสนามชัยจังหวัดอ่างทองกันก่อนแหมสายท้าวเวสสุวรรณรู้อยู่แล้วได้ยินชื่อนี้เนี่ยเพราะที่นี่นี่มีท้าวเวสสุวรรณองค์ขนาดยักษ์ความสูงขนาดเก้าศอกเลยนะคะให้โชคให้ลาภมาหลายงวด ได้ยินเสียงไหมคะคุณผู้ชมก็จุดประทัดกันแล้วหนึ่งในนั้นคือคุณพี่ผู้ชายอายุ สี่สิบสี่ ปีได้โชคค่ะแกก็เลยมาไหว้แล้วก็มาแก้บนงานนี้เนี่ยจุดประทัดมาฝากกันด้วยไหนพาไปดูหน่อยซิเลขหางประทัดที่พี่เขาได้เนี่ยอะไรนะ นี่คนดวงดีแบบนี้เราก็ขอต่อโชคต่อลาภหน่อยหวังว่าจะดวงดีตามอุ้ยสีแดงสวยสีเหมือนเสื้อพี่เขาเลยอ่ะแดงๆเฮงๆรวยๆกันไปคุณผู้ชมยังไม่หมดค่ะพาไปต่อนะครั้งนี้ไปที่สุโขทัยค่ะที่วัดหนองทองโอ้โหชื่อเป็นมงคลมากที่วัดนี้มีท้าวเวสสุวรรณที่ศักดิ์สิทธิ์ไม่แพ้ที่อื่นเลย แต่ไฮไลท์คืออะไรรู้ไหมคะด้านหน้าที่เห็นนี่ไง เซียมซียักษ์โอ้วางสองกระบอกสองข้างแบบนี้เลยนะคะอ่ะใครใครจะเขย่าไหวก็เขย่ากันไปอาจจะเหนื่อยหน่อยนะแต่ถ้าเขย่าไม่ไหวหลายคนเขาก็เลือกเดินแล้วก็
ต้องเสี่ยงเอาใช่ไหมครับ
หยิบเลือกมาเลยอ่ะโอ้โหแต่มันใหญ่มันยักษ์มันหนักขนาดเนี้ยหยิบกันไหวไหมอ่ะช่วยกันดูหน่อยจ้า
จุดได้เลยครับ จานดีครับเอาเอาอยากได้สองตัวหรือสามตัว
เอาสองตัว
อ่าสองตัว เรียกอะไรบ้างครับผม
แปด แล้วก็สี่ค่ะเอาสองตัว
อ่าสองตัว เรียกอะไรบ้างครับผม
แปด แล้วก็สี่ค่ะ
โชว์หน่อยครับ
แปดสี่นะคะ
อ๋อ เดี๋ยวนะครับ
อ๋อชัดไหมคะได้ยินชัดนะเห็นชัดเจนนี่อ่ะคุณพี่เขาหยิบไหวเออเห็นไหมอ่ะหยิบไหวออกมาได้แบบนี้สองอันแบบนี้นะคุณผู้ชมค่ะอ้าวแล้วจะบอกว่ามันแปลกมากเลยคุณผู้ชมเพราะว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งเขาก็ไปไหว้ที่วัดหนองทองปรากฏว่าตอนกลับขับรถไปจู่ๆก็มีตัวนี้ออกมาทักเลยค่ะ
อ๋อ เดี๋ยวนะครับ จิงโจ้อะ จะลงได้ไหมเอาเอาจะไปทางไหนเนี่ย แล้ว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 
อ้าวน้องจิ้งจกมายังไงอ่ะไหนจะเอาอะไรไหนพูดคุณผู้หญิงคุณผู้ชายเขาขับรถกันไปก็งงสิ
จิงโจ้อะ จะลงได้ไหมเอา
มาแบบนี้แต่ห่างไม่มาด้วยนะคะน้องจิ้งจกไม่พูดแต่หลายคนพูด้
จะไปทางไหนเนี่ย แล้ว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 แล ว
เลขทะเบียนอะไรแอบแม่น้ำจ้อยไม่พลาดค่ะนี่เห็นชัดไหมคะอ่ะเอามาฝากนี่บอกเป็นแนวทางแบบนี้นะไม่รู้น้องจิ้งจกเขาอาจจะมาให้โชคก็ได้นะคะถามว่าหมดหรือยังยังไม่หมดคุณผู้ชมพาไปปิดท้ายค่ะครั้งนี้ไปที่จังหวัดระยองนะคะที่วัดตะเคียนงามที่นี่เนี่ยมีศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่ตะเคียนและพาไปดูมิติใหม่แห่งการขอโชคค่ะ
เก็บพลังเก็บแรงแห่งแสง ยิ่งใหญ่
โอ้โหอะไรกันคะเนี่ยนี่ต้นเจ้าพ่อเจ้าแม่ตะเคียนทองนี่ต้นใหญ่เบ้อเริ่มหลายคนโอบแบบนี้ศักดิ์สิทธิ์แน่นอนเลยอู้สาธุแล้วดูหนุ่มคนนี้ค่ะวิธีการขอโชคก็คือไหนๆเป็นนักดนตรีแล้วไง เล่นดนตรีดีดกีตาร์ให้เจ้าพ่อเจ้าแม่ตะเคียนทองก็เคลิ้มกันไปเลยละสิขอโชคธรรมดาโลกไม่จำแล้วนะคะพอเคลิ้มแล้วสิ่งที่ทำต่อมาก็คือมาคุณผู้ชมแป้งค่ะถูสักหน่อยอ่ะวิธีดั้งเดิมมาแล้วถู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 
มีเงินมีทองใช้
ถูแป้งไปแล้วยังไม่พอค่ะเอาธูปมามาจุดธูปกันหน่อยสิ นี่หนุ่มคนนี้เขาจะให้โชคเราไหมแล้วเห็นเป็นอะไรคุณผู้ชมเขาทั้งถูเขาทั้งจุดไปแล้วแล้วก็จดทันไหมคะจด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 ให้ทันนะอ่ะแม่น้ำจอยขอลาไปเพียงเท่านี้ขอให้โชคดีในบ่ายวันนี้ทุกคนค่ะ
ละครดีวาไรตี้เด็ด ดูฟรีผ่านแอป oneD หรือดูผ่านเว็บไซต์ วันดี ดอท เน็ต โหลดได้แล้ววันนี้ที่ App Store หรือ Play Store